นี้มีที่มากับคุณครูซึ่งช่วยชาติประหยัดพลังงาน
ทำอะไรครับ
ครูมืดมืดครับ
โอ้ ไม่ต้องดับไฟขนาดนั้นแล้วแค่นี้ก็จะไม่เห็นอยู่แล้ว
วันนี้ต้องให้ ครูมืดช่วยไขปัญหาหน่อยนะครับคำนี้มีที่มาคือเด็กๆเนี่ยจะเถียงเราอยู่เรื่อยเลยพอเราบอกปุ๊บนี่ทำอะไรเนี่ยต้องดูตาม้าตาเรือหน่อยนะครับไอ้ตาม้ามันก็ยังพอรู้ไอ้ตาเรือนี่มันอยู่ตรงไหนและไอ้ตาม้าตาเรือนี่มันคืออะไรครับครู
เรื่องอะไรครับ ถ้าคำว่าตาเรือจริงๆเนี่ยมีนะครับ
มีเหรอครับ
ก็เรือไม่ว่าจะเป็นเรือเดินสมุทรเรือเดินทางเรือหาปลาหรือเรือสัญจรไปธรรมดาอะไรเนี่ยเขาจะวาดหรือเขียนเป็นรูปตาไว้ที่หัวเรือ
เรือข้ามฟาก เอ้า
เรือไทยเราเนี่ยนะฮะ
เหรอครับ
แม้แต่เรือฝรั่งก็เหมือนกันเวลาเขาจะเปิดทำพิธีเปิดเรือหรือจะเอาเรือลงเนี่ยเขาก็ต้องมีการจะเดินทางก็ต้องมีการเอาแล้วเอาแชมเปญไปกับ
ไป
ที่โป๊ะที่หัวเรือไหม
ตีกับผมเคยในหนังนะฮะ
เหมือนเป็นการเบิกเนตรเปิดทางเรือเดินเหมือนกันตาเรือเขาก็มีเหมือนกัน
โอ้
แต่สำนวนคำว่าดูตาม้าตาเรือในที่นี้
ครับ
มันมาจากการเล่นหมากรุกไทยนี่เอง
โอ้คือในหมากรุกก็จะมีม้า มีขุนมีเรืออ๋อมีเบี้ย
ในกระดานหมากรุก
ครับ
ในกระดานหมากรุกเนี่ยจะมีตัวหมากรุกด้วยกันหลายชนิด แล้วก็ลักษณะการเดินของแต่ละชนิดไม่เหมือนกันอย่างเรือนี่มีความสำคัญมากคือเดินได้ทั่วกระดาน
ครับ
ครับเดินตามตรงทางขวางได้หมดเลยถอยหน้าถอยหลังได้หมด
ครับ ครับ
ส่วนม้าก็จะเดินในทางที่เรียกว่าตาทะแยง
ครับ
เพราะนั้นความสำคัญของม้าและเรือนี่มีความสำคัญในการเล่นหมากรุกเขาจะมีลักษณะการเดินได้กว้างไกลมีอำนาจมากถ้าเราเดินผิดหรือเดินพลาดไปอยู่ในรัศมีของม้าและเรือก็จะทำให้หมากเรานั้นเพลียงพล้ำถึงกับจนได้ ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ดูไอ้การเขาก็เปรียบเสมือนคนที่ซุ่มซ่ามไม่ระมัดระวัง เลินเล่อถือว่าทำอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนี่แหละครับ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแหมเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ให้ดูตาม้าตาเรือ
ครับ ใช่
นี่คือที่มาของคำว่าตาม้าตาเรือครับ